ครับผม ก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน ก็มาพ้อกันนะครับ กับ เลขบนเนาะเป็นเด่นบนสูตรเก่านะครับ สูตรเก่าที่เฮาใส่มา จริงมันยาวกว่านี้นะอันนี้ผมยกมาให้เบิ่งใหม่ซื่อนะครับ เป็นสูตร หมื่นบวก2คงที่นะครับที่เฮาใส่ประจำ นะครับ ใส่มายาวกว่านี้แต่ว่าไอ้ผมยกมาให้ เบิ่งใหม่นะครับเพราะว่าอันเก่ามันสูตรกระดาษเนาะ ก็เลยได้ยกอันใหม่มาให้เบิ่งเขียนใส่ใหม่นะครับจริงมันยาวกว่านี้ งวดว่าหันกับเขานะครับมันออก787นะครับ787งวดก่อนเข้าที่เลข0เนาะ งวดที่1เนี่ย1เมษายนนะครับก็ใส่ งวดเมื่อกันก็ได้ หมื่นบวก2คงที่เนาะก็จะได้7บวก2เป็น9เพิ่ม1ลด1ก็ได้890เข้าที่เลข8นะครับ งวดต่อไป หลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่นคือน่าจะเป็น0นะ แล้วก็เด้อ อันนี้270หลักหมื่นคือ2นะครับ หลักหมื่นคือ2หลักหมื่นคือ0นะครับ0บวก2ได้2 3 1ได้เท่าไรให้ลด1เพิ่ม1นะครับอันนี้เห็นไหม2บวก7บวก2เป็น9เพิ่ม1ลด1นะ9บวก2เป็น11ได้1เพิ่ม1ลด1นะครับ1ก็เป็น2 1ก็เป็น0นะได้5 2บวก3เป็น5เพิ่ม1เป็น6ลด1เป็น4ได้4 5 6อันนี้คือกัน0บวก2เท่ากับ2ได้1 2 3นะครับ2คคนะครับ1กับ2นี่น่าจะติดให้เห็นเดี๋ยวผมเขียนใส่ไอ้ อันนี้ไว้ก่อน นี่เป็นเด่นบนเด้อเอาเด่นบนไปก่อนนะครับ1 2 3นะครับอันนี้เป็นสูตรเก่าที่เขาใส่นะ1 2 3น่าจะติดนะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะที่คิดค้นมาให้นะครับ อันนี้มันสอบมาหลัก10หลักหน่วยนะครับ ได้0 1 2มาที่หลัก10นะครับอันนี้ก็0 1 2มาที่หลักหน่วย2 3 4มาที่หลักหน่วย9 0 1นะมาหลัก10แล้วก็2 3 4อันนี้3มาที่หลักร้อยนะครับเพิ่งมาหลักร้อยงวดเดียวนะ ได้5 6 7 7มาที่หลักหน่วยนะครับ5 6 7อีก ไปที่หลักร้อยละ6แต่ส่วนมากมันสิมาอันนี้นะครับได้7 8 9 7 8 9 8มาที่หลักหน่วย ได้1 2 3มาที่หลัก10หลักหน่วย ได้9 0 1 0มาที่หลักหน่วย ได้6 7 8มาทั้งร้อย10ทั้งหน่วยเลย นะก็เลยบ่รู้ว่างวดต่อไปมันสิมา10มาร้อยหรือว่ามาหน่วยมันบ่ได้ยากนะ ใช้หลักร้อยครั้งที่1นะครับ เพิ่ม1ลด1ซื่อๆนี่ไหมใช้หลักร้อยครั้งที่1เพิ่ม1ลด1เดี๋ยวผมหาไอ้ อันนี้ก่อน อยู่นี้เนาะเห็นแล้ว อันนี้นะครับ เป็นหลักร้อยครั้งที่1นะก็คือ2ก็คือ1นะ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ้งนะครับงวดนี้เป็นเลข1ก็เพิ่ม1ลด1นะครับได้0 1 2นะ งวดก้อนนั่นก็ <coughs> หลักร้อยครั้งที่1ก็คือเลข7นะครับ หลักร้อยครั้งที่1คือตัวนี้นะเลข7เลข0เลข2เลข7เลข0เลข2เขาก็เพิ่มเอาซื่อๆนี่บ่ต้องไปบวกมันนะครับใช้หลักร้อยครั้งที่1เพิ่ม1ลด1นะ ที่ได้0 1 2ได้0 1 2มาอีกแล้ว เขียนใส่นี่ไว้ก่อน ที่2นะครับไอ้0 1 2นะ1กับ2นี่ดูส้นกัน2สูตรแล้ว มาเบิ่งอีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็มากมา10หน่วยคือกันเด้ อันนี้ก็ได้ อันนี้บวก2บวก2นะ เดี๋ยวบวกไปก็ บวก2บวก2อันนี้6 7 8 9ออก6 6 1นะผมจะมองไปที่เลข10หน่วยนะครับ เข้าที่เลข6อันนี้7 8 9 0เข้าที่ ให้สังเกตไว้10 10 10มานะครับ0 1 2 3เข้า10ร้อยหน่วยสร้างมัน อันนี้8 8 9 0 1นะมาที่เลข8ที่หลักหน่วยนะครับ4 5 6 7 5มาที่หลักหน่วย6 7 8 9 7มาที่หลักหน่วยนะครับ1 2 3 4 3มาที่หลักหน่วย6บวก2เป็น8ลด1เพิ่มไปอีก2จังหวะ นะได้7 8 9 0มาที่เลข8ที่หลักหน่วยนะครับ2บวก9เป็น11 ลด1แล้วก็เพิ่มไปอีก2จังหวะนะครับ9บวก2เป็น11ลด1แล้วก็เพิ่มไปอีก2จังหวะก็เป็น0 1 2 3นะออก4 2 2เล็งไปที่10กับหน่วยนะครับสูตรนี้ก็ได้3บวก2เป็น5ลด1จังหวะเพิ่มไปอีก2จังหวะได้4 5 6 7นะครับ7นี่มา หน่วยนะผมยังมองไปที่หลักหน่วย ทีนี้ งวดนี้นะครับ4บวก2เท่ากับ6ลดเป็น5เพิ่มเป็น7เป็น8นะได้5 6 7 8อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะ อันนี้ก็บ่ยาก เห็นไหม พี่น้องเห็นบ่บวก2บวก2บวก2นะ บวก2อย่างเดียวเลย หลัก10ครั้งที่1บวก2คงที่นะครับ หลัก10ครั้งที่1บวก2คงที่ ได้เท่าไหร่ก็ลด1จังหวะแล้วก็เพิ่มไปอีก2จังหวะนะครับได้5 6 7 8สูตรที่3เนาะ5 6 7 8สูตรนี้สิมา <coughs> มานั่นเนี่ยนะ เลขวิ่ง ก็ได้5กับ2นะครับ วิ่ง5กับ2เป็นไปได้ว่า2 5นะ2 5 5 2นะครับหรือว่าจังใด แต่ว่ามันก็อันนี้มันสอบมาหลัก10หลักหน่วยเนาะเลข5หรือว่าจะเป็น52นะ5225นะครับ มีโอกาสบ่ แต่เขาจังหาเพิ่มใส่อีกอันนึงอันนี้เป็นเลขล่างเนาะ เลขบนผมก็เฮ็ดให้เบิ่งไป เทียนึงแล้วนะ มันอยู่เหลี่ยมใดดอกบ่ได้หาอันนั้นดีปานใดยังบ่ได้เตรียมพร้อมปานใด เดี๋ยวผมเปิดหาก่อนเด้อถ้าเจอ นะ 2 กับ 7เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เลขบนนี่ก็ได้ผมว่าผมลงไปหน่อยๆแล้วนะ บน ออก2 5 9 5 6อ๋อนี่ เจอแล้วนะครับ ก็คือนี่แหละ แสนบวก4หลักร้อย <coughs> ร้อยบนบวก7แล้วก็เอา10ล่างบวก7นะครับมันก็จะได้ของมันมาตลอดนะ งวด ที่พลาดมาบางหันนะครับ4บวก4เท่ากับ8นะ7บวก2เป็น9อันนี้ผมไอ้นั่นให้มันเข่าแต่ว่าก็ยังบ่เข่านะครับมันจะได้8แล้วก็10ล่างนะครับบวก7คงที่นี่0บวก7มันจะได้7ได้7กับ8อยู่เด้งวดบางหัน ได้8กับ7นะครับวันนี้4แสนบวก1คงที่ได้5นะครับ1บวก4เป็น5 10ล่างบวก7คงที่7บวก5เป็น12ได้เลข2เพราะฉะนั้นให้วิ่งหากับ2นะครับเป็นตัววิ่งนะ ให้เป็นตัววิ่ง5กับ2นะ7บวก7เป็น14นะครับ7บวก7เป็น14 4มัน สิไปที่หลักร้อยนะครับ8บวก4เป็น12มาที่หลัก10หลักหน่วยนะเพราะว่าสูตรวิ่ง2สูตรนี่ ก็คือ ได้หากับ2แล้วล่ะหาตัวอีกตัวดึงใส่นะครับ ได้หากับ2แล้วหาอีกตัวดึงใส่ให้มันเลขเป็นเลข3ตัวแล้วก็เต็งกระโตดเอานะ เป็น5 2แล้วก็ x 2 5 x หรือว่า5 x 2 2 x 5หาเติมใส่ตัวกลางตัวท้ายเอานะครับ ไม่ต้องไปอันนั้นมันมากมายงวดนี้นะ เพราะว่าเด่นที่หาอยู่นะหากับ2นี่มันติดเลขวิ่งน้ำนะครับ หรือว่าพี่น้องเป็นตัวดงตัวดับบ่หรือยังก็ว่ากันไปนะครับคอมเมนต์มา พูดคุยถามไทยกันได้นะครับ เฮ็ดไว้หลายอันแน่อยู่เด้จักไว้ใส่เบิดดอกไอ้ จักลงมองไว้ <laughs> นะ เด่นบนอันนี้ก็เด่นบน เด่นบน เดี๋ยวก็ พวกแต้มพวกไอ้นั่นผมก็ว่าผมลงไปแน่แล้วนะ แต้มรวม2ตัวบน บ่อันนี้ แต้มนี้ เป็น4 5 6 7 8นะครับแต้มรวม2ตัวบนเนี่ย4 5 6 7 8งวดหันกับงวดที่ออก270มันผิดนะเขาก็ใส่มา หมดละโดนเติบนะครับ นะ ใส่มาโดนเติบ ได้4 4 5 6 7 8นะครับ10ค2หน่วยค2ได้4 5 6 7 8แล้วก็ อันนี้อีกอันนึง10ล่างบวกหน่วยล่างแต่ว่าสูตรนี้ก็อยากมีผิดแน่นะแต่ว่ามันก็กลับมาเข้านะครับ แต้มรวม2ตัวบนนี่10ล่างบวกหน่วยล่างนะ วัด270กับผิดหันกับมา0บวก5ได้5 5 6 7 8 8บวก7เป็น15เข้าที่แต้ม5 6บวก5เป็น11 1 2 3 4 5ชนกันแต้มที่4กับ5นะ แต้มก็ได้ หามันชนกันที่แต้ม4กับแต้ม5ก็แสดงว่า มันบ่แม่น2 5เพราะว่า2 5มัน7แต้ม เพราะนั้น5อาจจะไปอยู่หลักร้อยบ่หรือว่า2อาจจะไปอยู่หลักร้อยนะครับ เพราะว่าแต้มมันบ่เข้าเด้อาจจะไม่ใช่2 5นะถ้าเกิดว่าสิซื้อเป็นเลข2ตัวอาจจะบ่แม่น5 2 2 5 2นี่อาจจะไปหลักร้อย หรือว่า5จะไปหลักร้อยยังก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าให้หา <coughs> เป็นตัวโต๊ดใส่นะหาใส่อีกตัวนึงเดี๋ยวผมพยายามหา สู่ ที่มันทรงสีคือแม่นๆมาใส่ให้นะครับ โอเคนะครับไอ้ก็ยังบ่ได้จับให้ดอกกะนี่แหละ นะเป็น2ตัวนี่ก็ได้ เด่นสุดแล้วก็คือ2กับ5เดี๋ยวผมหาอีกก่อนผมบ่ทันได้ไอ้เตรียมสมุดเตรียม อันนั้นไว้ดี มีแต่เอาเด่นเด่นเด่นมาให้ซื้อไอ้จริงเด่นมันก็หลายกว่านี้ แต่ว่าบ่ได้ทันได้ลงให้ คิดไว้หลายอยู่เด้สูตรบ่ทันได้ลงให้นะครับ มันก็หลายสูตรอยู่ดอกอันที่มันเข้าก็ได้จักมันอยู่เล่มใดเป็นเล่มใดแน่นะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวจังพอกันเดี๋ยวไอ้ผมหาไอ้นั่นก่อนนี่ผมมาเขียนใส่กระดาษน้อยๆแบบนี้แหละไว้ อันนี้ก็คือสูตร นั่นละหมื่นบวก2คงที่แหละจริงมันเดินยาวกว่านี้เดินยาวกว่าไอ้ที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้ นะแต่ว่า นี่ผมเอามาให้เบิ่งแค่ งวดแค่051มันบ่แต่จริงอ่ะมันก่อน051ก็051มันอยู่แค่นี้นะแล้วก็ผิดงวดนึงแล้วก็มันยาวมาจากโน่นจาก567นะครับ967นะตั้งแต่เลาะต้นปีนะครับ แต่หมื่นบวก2คงที่นี่ก็ได้9บวก2เป็น11เป็น012ออก270บ่งวดนี้ แล้วก็ผมเอามาลงให้หน่อยๆนะลงแต่051มา เพราะฉะนั้นนะ1 2 3นี่น่าจะติดตัวนึงนะอาจจะไม่ใช่2ก็ได้ อาจจะเป็น1หรือเป็น3นะเดี๋ยวพี่น้องไปหาตัวเด่นมันอีก โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวจังพ้อกันนะเดี๋ยวผมไปหา อันนั้นดีๆก่อน หาสมุดหาหนังสือหาเอกสารดีๆก่อน นะบ่ทันได้เตรียมไว้ คันสิให้เบิ่งไอ้เบิดละจับให้เทียเดียวก็ได้10บน นี่เด้ หลายอันอยู่ อันนี้เป็นเด่นล่าง เด่นล่าง เด่นล่าง อ๋อนี่เป็นเลขเด่นล่างอ่ะเด่นล่างเอาไว้ก่อน โอเคนะตามที่ว่าน่ะเดี๋ยวจะคุยกันนะครับ เอาแค่ตัวเด่นๆไปเบิ่งไปก่อนนะหรือว่าพี่น้องไม่เด่นตัวใดงวดนี้1 2 3 0 1 2กับ5 6 7 8นะ ก็ดึงเด่นที่สุดก็คือ5กับ2นะดึงเด่นออกมาไว้น่าจะติดนะครับ หรือว่า7นี่ก็บ่แน่เพราะว่า7 8 7เนาะ7อาจจะอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะหาใส่ หาแต้มหายังดีๆก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ